มาสู่หัวข้อสุดท้ายของบทนี้นะครับ ก็คือเรื่องการทดสอบ กรด คาร์บอกซิลิก และอนุพันธ์ ของมันนะครับ มาดูอันแรกนะครับ คือการทดสอบของคาร์บอกซิลิกก่อน ตัวคาร์บอกซิลิกเนี่ยสามารถทดสอบได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยการนำ ไป ละลาย ใน โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต เนาะ เพราะปกติแล้วสารทั่วไปเนี่ยมันไม่สามารถไปทำทำละลายในเบสอ่อนๆขนาดนี้ได้เป็นโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนี้ แต่ถ้าเป็นกรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยมันเนื่องจากว่ามันมีความสมบัติความเป็นกรดที่มันค่อนข้างแรงนิดนึงใช่ไหมมันสามารถทำปฏิกิริยากับเบสที่มันอ่อนมากๆอย่างนี้ได้นะครับ มันจึงสามารถไปละลายอยู่ในโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตได้ นะครับเมื่อทำไปละลายในโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตปุ๊บสิ่งที่เราได้นะครับเราจะพบ ฟองก๊าซ ของ คาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าหมู่คาร์บอกซิล อย่างเนี้ยนะครับทำปฏิกิริยากับเบสอ่อนๆนะครับตัวไฮโดรเจนคาร์บอเนตตัวเนี้ยมันจะมาดึงโปรตอนออกปุ๊บ กลายเป็น นะครับ คาร์บอกซิเลตนะครับ จับกับโซเดียมบวกนะครับ แล้วตัวตรงเนี้ยมารับโปรตอนออกมาปุ๊บจะกลายเป็นน้ำบวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นั่นเอง นะครับ คราวนี้นะครับการทดสอบคาร์บอกซิลิกก็คือเอาไปละลายในโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต คราวนี้มาดูการทดสอบของอนุพันธ์นะครับ อ่า อนุพันธ์นะครับ การทดสอบอนุพันธ์นี้ง่ายมากเลย นะครับ อนุพันธ์ตัวแรกนะครับคือแอซิดเฮไลด์ เราจะทำทดสอบโดยการนำไปทำปฏิกิริยากับน้ำ ตัวแอซิดเฮไลด์ เมื่อนำไปทำปฏิกิริยากับน้ำปุ๊บมันจะเกิดปฏิกิริยาได้ค่อนข้างไวและรุนแรงมากเนาะมันจะเกิดกลายเป็น carboxylic acid นะครับแล้วก็ไฮโดรเจนเฮไลด์ ซึ่งตัวไฮโดรเจนเฮไลด์เนี่ยจะกลายเป็นแก๊สนะครับลอยขึ้นมาให้ทดสอบโดยการนำกระดาษลิสมัสเนี่ยให้มันเปียกๆน้ำหน่อยนะครับเอาไปอ่างนะครับมันจะเปลี่ยนสีกระดาษลิสมัสจากสีน้ำเงินให้กลายเป็นแดงนะครับเปลี่ยนจากน้ำเงิน เป็น แดง นะครับแล้วก็ได้สารนะครับอะไรข้างในเนี่ยมีสมบัติเป็นกรดด้วยเพราะว่ามันเป็น carboxylic acid งานทดสอบอนุพันธ์ต่อไปนะครับก็คือแอซิดแอนไฮไดรด์ ก็นำไปทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับ นะครับเมื่อเอาไปทำปฏิกิริยากับน้ำที่อุณหภูมิห้องปุ๊บเราจะได้ออกมาเป็นกรด คาร์บอกซิลิกอย่างเดียว เนาะจะได้เป็นกรดคาร์บอกซิลิกอย่างเดียว คราวนี้ถ้าเป็นเอสเตอร์ล่ะ นะครับถ้าเอาไปทำปฏิกิริยากับน้ำที่อุณหภูมิห้องธรรมดาเนี่ย มันก็จะไม่เกิดเนาะ มันต้องเอาไปทำปฏิกิริยากับน้ำ นะครับ โดยมีความร้อนด้วยนะครับและทำปฏิกิริยาในกรดหรือเบส เนาะ นะฮะ มันก็จะได้เป็นคาร์บอกซิลิกออกมา แล้วก็ได้เป็นแอลกอฮอล์ อย่าลืมว่านะครับถ้าทำปฏิกิริยาในกรดมันก็จะเป็นคาร์บอกซิลิกแต่ถ้าทำปฏิกิริยาในเบสก็จะเป็นคาร์บอกซิเลต นะครับอย่าลืม คราวนี้เป็นเอไมด์ นะฮะถ้าไปทำปฏิกิริยานะครับ กับน้ำ โดยมีกรดและความร้อนเป็นตัวเร่ง สิ่งที่เราจะได้นะครับก็ได้เป็นคาร์บอกซิลิก บวกกับ แอมโมเนียมไอออนออกมานะครับได้คาร์บอกซิลิกกับแอมโมเนียมไอออน ถ้าทำปฏิกิริยาในเบสล่ะนะครับ นะครับถ้าทำปฏิกิริยาในเบสก็ได้เป็นคาร์บอกซิเลต นะครับบวกกับก๊าซแอมโมเนีย ออกมา นั่นเอง นี่อันนี้ก็คือเป็นการ ทดสอบนะครับ อนุพันธ์ของ คาร์บอกซิลิกนะครับด้วยน้ำถ้าใส่น้ำลงไปที่อุณหภูมิห้องธรรมดาเลยนะได้เป็น เกิดปฏิกิริยาปุ๊บได้เป็นคาร์บอกซิลิกแล้วได้เป็นไฮโดรเจนเฮไลด์นะครับเป็นก๊าซออกมาปุ๊บ ก็จะรู้เลยว่าเป็นแอซิดเฮไลด์นะครับถ้าเอาไปทำปฏิกิริยากับน้ำปุ๊บจะได้เป็นคาร์บอกซิลิกสองตัว pure ๆเลยนะครับก็จะกลายเป็นแอซิดแอนไฮไดรด์นั่นเองนะครับถ้าเป็นเอสเตอร์นั้นไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำที่อุณหภูมิห้องปกติเนาะต้องต้มนะครับแล้วมีกรดหรือเบสเป็นตัวเร่งนะครับก็จะได้เป็นคาร์บอกซิลิกแล้วก็แอลกอฮอล์ออกมาถ้าเป็นเอไมด์นะครับทำปฏิกิริยากับน้ำโดยมีกรดหรือเบสเป็นตัวเร่งเนี่ยก็จะได้เป็นคาร์บอกซิลิกแล้วก็เป็น แอมโมเนียออกมานะครับหรือเป็นแอมโมเนียมไอออนออกมานั่นเอง โอเคไหม คราวนี้นะครับนอกจากการทดสอบอนุพันธ์พวกนี้ด้วยน้ำปุ๊บมันมีการทดสอบอีกอันนึงนะครับอันที่สาม เป็นการทดสอบด้วย เอ็น เอช สอง โอ เอช นะครับ ไฮดรอกซิลามีน ไฮดรอกซิลามีน ตัวนี้นะครับเป็นการทดสอบว่ามันเป็นคาร์บอกซิลิกหรือเป็นอนุพันธ์ของคาร์บอกซิลิกหรือเปล่า นะครับโดยการ ถ้าเป็น แอซิดเฮไลด์นะครับ ทำปฏิกิริยากับไฮดรอกซิลามีน มันจะเกิดกลายเป็น อาร์ ซี double bond O เอ็น เอช โอ เอช นะครับบวกกับกรดไฮโดรคลอริก เอ็กกรด นี่ ซึ่งจะได้สารตัวนี้ออกมาสารตัวนี้นะครับชื่อว่า ไฮโดรซามิก โอเคไหมซึ่งตัวไฮโดรซามิกเนี่ยนะครับถ้าเอาไฮโดรซามิกพี่ขอยกทั้งก้อนนี้มานะ ถ้านำไฮโดรซามิก นะครับมาทำปฏิกิริยากับ เฟอร์ อ่า เอฟ อี ซี แอล สาม นะครับ หรือเป็นเรียกว่าเฟอริคลอไรด์เนี่ยนะครับมันจะได้เป็นสารประกอบที่มีสี มีสี นะครับโอเคนะนะครับก็คือนะครับพวกคาร์บอกซิลิกหรืออนุพันธ์ของคาร์บอกซิลิกเนี่ยมาทำปฏิกิริยากับไฮดรอกซิลามีนปุ๊บจะเกิดเป็น hydroxamic นะครับ acid ลืมเขียนไป hydroxamic acid นะครับจากนั้นนะครับเราเติมเฟอริกคลอไรด์เข้าไป นะครับ เฟอริกคลอไรด์นะครับเมื่อเติมเข้าไปปุ๊บมันจะไปทำปฏิกิริยากับ hydroxamic acid เนี่ยเกิดเป็นสารประกอบที่มีสีเกิดขึ้นมันจะเป็น complex เกิดการเป็น complex เกิดเป็นสารประกอบที่มีสีเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้พี่ยกตัวอย่างปฏิกิริยาของเอ่อ แอซิดไฮไดรด์ เอ๊ะแอซิดเฮไลด์แล้วเนาะต่อไปเป็นแอซิดแอนไฮไดรด์ ตัวแอซิดแอนไฮไดรด์นะครับก็สามารถเกิดปฏิกิริยากับ ไฮดรอกซิลามีนได้เช่นเดียวกัน นะครับก็เกิดกลายเป็น ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็น hydroxamic acid นะครับกับ carboxylic acid ตัวเอสเตอร์ นะครับก็สามารถเกิดปฏิกิริยากับไฮดรอกซิลามีนนะครับ กลายเป็น นะ hydroxamic acid กับแอลกอฮอล์ ตัวเอไมด์นะครับ ก็สามารถเกิดปฏิกิริยากับ ไฮดรอกซิลามีน ได้เป็น hydroxamic acid บวกกับแอมโมเนีย นั่นเอง โอเคไหม นะครับมาสรุปการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับการทดสอบคาร์บอกซิลิกนะครับนำคาร์บอกซิลิกเนี่ยนำสารที่เราไม่รู้เนี่ยไปละลายซะไปละลายในโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับถ้าสารนั้นปกปกติแล้วมันไม่ละลายเออขอโทษครับถ้าปกติแล้วสารนั้นน่ะมันไม่ละลายในทั่วไปปุ๊บ แล้วมันสามารถละลายในโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตปุ๊บเนี่ยได้แสดงว่าสารนั้นต้องมีเป็นคาร์บอกซิลิกแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนคาร์บอเนตตรงนี้นะครับเป็นปฏิกิริยาสะเทินกรดเบสนั่นเองนะครับทำให้โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเนี่ยกลายเป็นฟองแก๊สของคาร์บอนไดออกไซด์ลอยออกมา นั่นเอง ต่อไปเป็นการทดสอบอนุพันธ์นะครับ ด้วยน้ำตัวนี้นะครับ อันแรกเป็นแอซิดเฮไลด์นะครับ ถ้าเอาไปใส่น้ำที่อุณหภูมิห้องเราจะได้เป็นคาร์บอกซิลิกบวกกับไฮโดรเจนเฮไลด์ซึ่งไฮโดรเจนเฮไลด์เป็นก๊าซเนี่ยสามารถทดสอบด้วยกระดาษลิสมัสได้นะครับ แอซิดแอนไฮไดรด์นะครับ ตัวนี้ทำปฏิกิริยากับน้ำที่อุณหภูมิห้องจะได้เป็นคาร์บอกซิลิกเท่านั้น เอสเตอร์นะครับ ไม่สามารถทำปฏิกิริยากับน้ำที่อุณหภูมิห้องได้นะครับเราต้องมีความร้อนแล้วก็มีกรดหรือเบสเป็นตัวเร่งนะครับ จะได้เป็นคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์ออกมา เอไมด์นะครับไม่สามารถทำปฏิกิริยากับน้ำที่อุณหภูมิห้องได้ต้องมีความร้อนและมีกรดหรือเบสเป็นตัวเร่งเราจะได้เป็นนะครับแอมโมเนียมไอออนหรือเอมเอ่อแอมโมเนียมไอออนหรือแอมโมเนียออกมา แล้วก็ได้เป็นคาร์บอกซิลิกหรือคาร์บอกซิเลตออกมาขึ้นอยู่สภาวะเป็นกรดหรือเป็นเบสนั่นเอง คราวนี้นะครับ มันยังมีการทดสอบอีกตัวหนึ่งนะครับ เราสามารถทดสอบโดยการใช้ไฮดรอกซิลามีนก็ได้นะครับ เพราะว่าไฮดรอกซิลามีนไปทำปฏิกิริยากับอนุพันธ์ของคาร์บอกซิลิกปุ๊บมันจะเกิดเป็น hydroxamic acid ซึ่ง hydroxamic acid เนี่ยสามารถเกิดอนุพันธ์นะครับกับเฟอริกคลอไรด์กลายเป็นสารประกอบที่มีสีได้นะครับทำให้สารละลายใสนั้นกลายเป็นสารประกอบที่มีสีเกิดขึ้น ถ้าเป็นแอซิดเฮไลด์นะครับทำปฏิกิริยากับไฮดรอกซิลามีน มันจะเกิดเป็น hydroxamic acid นะครับกับไฮโดรเจนเฮไลด์ถ้าเป็นแอซิดแอนไฮไดรด์ทำปฏิกิริยากับไฮดรอกซิลามีน ก็จะกลายเป็น hydroxamic acid กับคาร์บอกซิลิก acid ถ้าเป็นเอสเตอร์นะครับทำปฏิกิริยากับไฮดรอกซิลามีน ก็จะกลายเป็น hydroxamic acid แล้วก็ได้เป็นแอลกอฮอล์ถ้าเป็นเอไมด์สุดท้ายนะครับทำปฏิกิริยากับไฮดรอกซิลามีน ก็จะกลายเป็น hydroxamic acid กับแอมโมเนียครับ ก็จบเรื่องกรดคาร์บอกซิลิกและอนุพันธ์ของมันโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ